ยางมาพ่อเห็ดละโงก บ่แม่นมันติด ขึ้นอยู่ติครับบาดเนี่ย งกบานดอกหนึง ผึ่งเหลืองครับ โอ้ดอกนี้งามเลยพี่น้อง งกเหลืองสองดอกครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องวิถีคนมักเลาะคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าแล้วครับ เฮาก็ย่างมาตั้งโดนแล้วล่ะครับนี่นะครับหัวก็สิพ้อ เห็ดดอกแรกของเฮา ครับเก็บไปเนี่ย เห็ดดอกแรก เป็นเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ ผึ้งนกยูงครับพี่น้อง เห็ดผึ้งตองครับพี่น้อง ผึ้งนกยูงครับพี่น้อง นี่มีดอกหนึ่ง อ้าวเดี๋ยวดอกหนึ่ง น้อยๆ โอ้ น้อยหลาย เอารถเนาะ <laughs> เขาบ่เอาเพิ่นก็เอาคือเก่าล่ะครับเพิ่นเนาะปัว นกยูงครับ นกยูง น้อยแล้วครับโอ้ดอกน้อยหลาย ยะขาแล้วครับขาก็แจ้งเสี้ยวดอก ดอกมันอ่อนอยู่ โอ้เนี่ยครับนี่ ดอกนี้ยังนี่น้อยอยู่จงไว้นี่แหละครับต้องเอาดอก ถึงนกยุงดอกนึงครับโอ้ยยางก็สิพอพี่น้องเลย ห้างหลาย เฮ็ด นกยุงดอกนึงครับดอกนี้ง่ายแล้ว อ่อนพี่น้อง บ่ได้หรอกครับบ่เอาดอกเอ้ามันเป็นเชื้อซะ ถึงนกยุงดอกนึงครับ ขายาวบ่เอาครับเอาขาแค่นี้พอ ไปกับเจียงมาเสียบดอก นกยุงครับ สามดอกงามเลยพี่น้อง โอ้ยแต่ว่าน้อยครับ ถึงนกยูงหัวเขียวครับ ถึงนกยูงครับ อีกดอกหนึ่ง ผึ่งขาไล่พี่น้อง บานยังเต็มที่เลยเนี่ย ผึ่งเหลืองครับ ลูกเหลืองสองดอกครับพี่น้อง นกยูงอีกสองดอกครับ ผึ่งนกยูงครับ โอ้ดอกนี้ดอกงามเลยพี่น้อง นกบานดอกหนึ่ง ผึ่งเหลืองอีกดอกหนึ่ง โอ้ย่างสวยแล้วครับดอกนี้ แดงครับ ผึ่งเหลืองครับพี่น้อง ย่างงามเลยเนี่ย ไข่พี่น้อง เอ้าหัวหัก นกยูงอีกดอกหนึ่งครับ ผึ่งนกยูงครับ นี่เน่าเดียว ผึ่งแดงครับ นกยุงครับ นกเหลืองดอกนึงพี่น้อง โอ้คือออกดอกเดียวบ่เนี่ยหมูคือบ่มีบ่ เหลืองดอกนึงพี่น้อง ถึงนกยุงครับ เอ้าพี่น้องบ่เนี่ยยางมาพ่อเฮ็ดละงวก บ่แม่นมันจิ ขึ้นอยู่ติครับบาดเนี่ย ห้อยกระเจ้าเหยียบไว้ครับ ครับก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้แล้วครับเนาะครับ มีความหมายนี่แหละครับ บ่เต็มตาหรอกครับหายากครับครับเห็ดมื้อนี้ห่าง ย่างก็สิพอแต่ละดอกครับโอ้เหนื่อยเลยครับ ครับเห็ดที่เฮาได้ ก็เป็นเห็ดเผึ้งเห็ดผึ้งเหลืองครับ แล้วก็สิเป็น เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดละโงกนี่ก็ได้บ่หลายดอกหรอกครับคือแต่ มันซอแซสิออกเฮ็ดจังใดก็บ่ฮู้ครับ ครับจังใดก็เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ